สวัสดีครับ สวัสดี พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมมาที่นี่เขตตลิ่งชันกรุงเทพครับ มาไหว้พระทำบุญ นั่งสมาธิเดินจงกรมที่นี่มีพร้อมสรรพนะครับ สบายใจหยอดน้ำมันตะเกียงนำปัจจัยใส่ตู้ทำบุญอะไรล่ะ สร้างพระทำบุญใช้หนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟ ปล่อยปลา ช่วยชีวิตโคกระบือนะครับ หล่อพระนะครับ ภัตตาหารเพลสังฆทาน โอ้ยง่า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 ยๆ บุญใครบอกว่ายากนะไม่ยากเลยครับ ตามกำลังศรัทธาคิดอะไรได้ มีกำลังก็พิจารณาดูเกิดประโยชน์ในพระพุทธศาสนา และแน่ๆบรรยากาศที่นี่ขนลุกขนชันชื่นใจปิติ แบบอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ถูกเลยนะครับ เอ๊ะปลื้มปิติอะไรเนาะไปฟังเสียงธรรมะ ไปฟังพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ให้พรอยู่อย่างสม่ำเสมอ โชคดีมีความสุข ครอบครัวผมเองก็มีความสุขเช่นกันครับ
ตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหา
ฝากไว้ครับมาวัดก็ชื่นใจ มาวัดก็ชื่นใจมีความสุขร่มรื่นร่มเย็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีคุ้มครองปกปักรักษาเป็นสิริมงคลเราท่านเสมอนะครับยกมือไหว้ก้มคุกเข่าลง นะครับกราบกราบกราบล้วนแล้วแต่เป็น ความตั้งใจศรัทธากายวาจาใจ ก็พิจารณาดูเกิดประโยชน์ในพระพุทธศาสนาชื่นใจและมีความสุขทำไปครับ และแน่ๆบรรยากาศที่นี่ขนลุกขนชันชื่นใจปิติ แบบอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ถูกเลยนะครับ บุญง่าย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 ๆฝากไว้ครับคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับพูดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ ว่า โชคดีมีความสุขครอบครัวผมเองก็มีความสุขเช่นกันครับ นะครับเพลินฟังพระคาถาไปแล้วใช่ไหมครับฟังพระคาถา จนแทบจะท่องได้มีความสุขแน่นอนนะครับพระคาถาศักดิ์สิทธิ์พระคาถาเงินล้านพระคาถาเป็นสิริเป็นมงคลครับ ก็คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขียนมา ที่ คอมเมนต์มาอย่างเป็นกันเองเสมือนพี่น้องบอกกล่าวช่วยเหลือกันมา เป็นระยะระยะอย่างมีความสุขนะครับมีที่ไหนดีๆก็แนะนำกันมาเสมอๆมีประสบการณ์ก็แนะนำบอกกล่าวเล่าให้ฟังเสมอชื่นใจจริงๆครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข รวยรวยเฮงเฮงสมความปรารถนาทุกประการขอบคุณและสวัสดีครับ
โยมหาลาโภภวันตุเม วิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง